อาหารทะเลสุดยอดขนาดไหนก็ไม่พ้นส้ม
อันนี้มือย่างนะครับย่างอย่างเดียว ไม่ได้ย่างอย่างอื่นนะย่างหอย
พอมีส้มตำ
หอยอะไรนะ
หอยบีด
หอยบิด
นี่หอยบีดอันนี้หอยคาง
ขาดอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ส้มตำ
ไอ้
ไม่อ้วนหรอกอะไรของ
มันเบอร์คนรับไฟเดี๋ยวแป๊บไม่อยู่ในรถ
นุนยาม
อืม
พี่ท็อปเหรอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้พี่แป๊บนึง ไอ้ไปทำกับไอ้นั่นเหรอ
เขาพนักงานแก่ได้แก่ให้พี่ดาบหน่อยเด้อ แกะกุ้งอ่ะ
น้องใหม่ยังไง
เดี๋ยวพี่ดาบก็ออกมากิน
อุ้ยแต่ว่าว่าแล้วมันอุ้ย
เออ
ของพอดีด้วยไม่ชอบอะไรไม่ได้กินเลย เสียงหายแล้วเนี่ย
น้องใหม่ต้มบอก
ฮะ
เอาไม่น่าลองซิมึงอย่างน้อย
มีจานบ้าง
นะ
บ่บ่เอาซิมึงหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เด็กน้อยเอา
ฮะ
แป๊บนึงนะ
นี่เลย
อันนี้มือปราบพ่อลูกอ่อนนะครับ
นั่น
อืม โดน
กิ้วกิ้ว
ระวังยุงกัดขา
โอ้ยหลอกประชาชน
บอ